กับบักมี่กูเสียหน่วยหนึ่งว่าสิมัดขามึงเดี๋ยวไปหน้าบ่เป็นผู้ใดเอา
บอดี้
อ้าว กูจำได้พร้อมบัดที่นี่กูเขียนตื้อไปทั้งหลังพร้อม นานกูว่าจะซื้อหอดป่าเจ้าไปเนี่ย มึงเมื่อแรงเจอกันอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านมึงเด็กไปกินน้ำเย็นแท้ว่าจะเป็นหลานเป็นหน้ากระซังผู้ใดเอามา
บุ้ยพี่น้องมื้อนี้มีทั้งซุปผักติ้วมีทั้งบักมี่ มามีรู้จักไหมคะมามี ขนุนค่ะ มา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  มึง ซุปผักติ้วใส่หนังซุปหนังใส่ผักติ้วอ๋อ ช่วงนี้ผักติ้วหลายพี่น้องช่วงนี้ผักติ้วหลาย สำหรับพี่น้องที่ไม่รู้จักผักติ้ว ผักติ้วจะมีรสชาติเปรี้ยว คลิปนี้เจ้มีวิธีทำมาฝากด้วยนะคะ อ๋อ พี่ยังห่อง แซ่บแซ่บ มันนี้เอาใจสายหวาน อ้าว บักมี่กับมี่บักมี่กับมี่ บักมี่หรือขนุนค่ะ กินกับข้าวกับแซ่บผู้เฒ่ามาก
เจ้ย
แม่แม่
เจ้ย
จ้า
เอาอัดคลิปบอกโทษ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 
กินข้าวกินข้าวแล้ว กินข้าวกินข้าวเนี่ยก็ใครหมวกคือป่านจะไป
เอาเลย สิไปเฮ็ดคลิปอยู่หน้าให้กันนะสิไปเฮ็ดคลิปอยู่หน้ากัน
เดินทางกัน
แค่แบบว่า จังตัดเอาไหมเด้อ
เชี่ยวไปหน้าบ่
จังตัดเอาไหม สิมาถามว่ามึงรู้จักว่าผู้ใดไปเอา
เชี่ยวไปหน้าบ่
แมน ผักติ้วงาหัก 3-4 ต้นแล้วก็บักมี่กูเสียหน่วยหนึ่งว่าสิมัดขามึงเดี๋ยวไปหน้าบ่เป็นผู้ใดเอา
บอดี้
อ้าว กูจำได้พร้อมบัดที่นี่กูเขียนตื้อไปทั้งหลังพร้อม นานกูว่าจะซื้อหอดป่าเจ้าไปเนี่ย มึงเมื่อแรงเจอกันอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านมึงเด็กไปกินน้ำเย็นแท้ว่าจะเป็นหลานเป็นหน้ากระซังผู้ใดเอามาย่อสอมันมาพักติ้วกับพัก ล้านเปอร์เซ็นต์เจอกันเมื่อแรงบ้านผู้ใหญ่บ้านบ่ต้องเบ้า
แม่บอกมือกันบัง
เจอกันแท้เมื่อแรงบ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เนี่ย มาตัวเฮา ป่านมาห้ามเฮาบ่มีต้นผักติบ
กูไอ้กูจำได้หอดดอกมันหมดเลย
ดอกผักติ้วอยู่ว่ายืนหน้าเจ้าเป็นยังไงเจ้าคือสิมาตัวข่อย
อันสีขาวๆแล้วกันบักนี่เขียนชื่อในหลังคนมาป่าเข้า ข้างๆเลยเล่น
พี่น้องช่วงถือไปกินน้ำเย็นให้เพื่อนในบ้านแล้วละมื้อแลง <laughs> ไปลักผักติ้วเพิ่น เอา ผักติ้วก็งามๆเนาะ ทัดไปก็เป็นบักมี่ลืมอัดคลิปเอ้าก็บ่แม่นว่าลืม อัดคลิปจังไดไปลักของเพิ่นเอ้า เจ้าของเพิ่นก็ไม่เห็นใจชีวิตคือลำบากค่ะเนาะบ้าน เอา ไปหากินน้ำเย็นเฮือนผู้ใหญ่บ้านกัน <laughs> โอ้ งั้นเถอะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้ทักทายกับอาหารตามฤดูกาลนะคะ ซุปผักติ้วใส่หนัง ซุปหนังใส่ผักติ้ว สูตรนี้เพิ่งเคยทำค่ะ มีผักติ้ว มีหนังต้มสุก มีผักชีฝรั่ง ผักชีงาขาวคั่ว อันนี้คืองาขาวคั่วนะคะตำงาขาวคั่วให้ละเอียดค่ะ เขาก็จะได้กลิ่นหอมๆนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผักติ้วค่ะ ภาคกลางก็น่าจะผักติ้วนะคะ เจ้ยก็ไม่แน่ใจใส่ผักติ้วลงไปค่ะ พริกป่นข้าวคั่ว ผงนัวหรือผงชูรสนะคะ แล้วก็หอมแดงใส่ลงไปในขั้นตอนนี้เลยค่ะตำทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะตำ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 ไม่ต้องละเอียดมาก ความละเอียดก็ตามคลิปเลยค่ะ ปกติเจ้ยเคยป่นใส่อันปลาทูกับหัวหอยแม่นบ่อันนี้ครั้งแรกเลยค่ะ ที่ป่นที่ซุปใส่หนังต้มสุกอันนี้ก็หนังงัวต้มสุกซื้อเพิ่นมาจ้าใส่น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาค่ะ ผักชีฝรั่งก็ใส่ไปขั้นตอนนี้เลยนะคะตำตำคลุกเคล้าตอนนี้ตำเบาๆนะคะทุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ชิมให้ได้รสชาติที่ชอบพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะแซ่บแซ่บพี่น้องเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำนะคะ จะนำผักติ้วไปต้มก่อนก็ได้นะคะ แซ่บคนละแบบจ้า